I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะ วันนี้ผมก็มาอยู่กับช่องป่าปอน PG นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม qilin นะครับนะอ่ะโอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมา รู้สึกว่าเน็ตจะไม่ค่อยดีนะ ก็โอเคนะครับ ทุนวันนี้ 9,630 นะครับ ก็เหลือจาก คลิปเกมไดโนเสาร์นะครับ มา มันก็ไปต่อไม่ได้นะใครยังไม่ได้ไปดูก็ฝากไปดูด้วยอ่ะมา วันนี้นะครับจะไปเบส50เลยแล้วกันนะครับ 3,750 นะครับ รออะไรวะ ไปกันเลย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับนะ ก็ขอคนละ1ไลค์นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม มาตัวคูณโอ้โหคูณ3เลยวะเนี่ย อ่ะกาวหมุนคูณ3นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคน อ่ะโอเคสวย <coughs> โอ้โห อะไรกับเนี่ยว้าวรัวๆเลยนะครับนะ เกินไปวะนะ อ่ะโอเคนะครับเคมาช่อง2สวยครับสวยอะไรต่อหุ้ยคิวโอ้โหไม่มา คือถ้าคิวมานี่เอาเรื่องอยู่นะก็พอได้นะ อ่ะโอเคนะครับ 1,900 นะ เหลืออีก2หมุนนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาเจ๋มๆบ้างหรือเปล่านะครับผม ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะขอคนละ1ไลค์นะ อ่ะดอกนี้สวยพี่สวยครับ อ่ะ 1,980 นะครับผมรู้เรื่องนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ9หมุนนะครับทุกคนจบมาที่ 4,800 นะครับโอ้โห เราซื้อไป 3,750 นะอย่างนี้มันต้องซ้ำนะครับทุกคนนะ แต่ผมจะขอขยับ bet ไป bet 60แล้วกันนะครับนะมันเป็นเทคนิคนะเช่มันไม่ work เท่าไหร่นะมา อ่ะ7หมุนนะครับรอบนี้คูณ3นะครับวัยรุ่นโอ้โหเกินไป เกินไปวะนะ อ่ะโอเค <coughs> รอบนี้เหมือนจะโดนว่ะวัยรุ่นโอ้โหก็จะเบสปิดชีวิตปีเรียนนะครับนะ อ่ะโอเคเป็นไปได้สวย อ่ะโอเคไว้โอ้โหเรือทองนะครับนะ อ่ะโอเควายมาอย่างโอ้โห <coughs> ขออภัยด้วยนะเจ็บคอจริงนะพักนี้โอ้โหเป็นไงคอแห้งคอแหบหมดเลยนะครับนะโดนนะ อ่ะกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับดอกนี้ตั้งหมื่นนะครับนะ อ่ะก็โอเคนะครับวัยรุ่นจบกันมาที่ 11,000 นะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบนะครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะครับวัยรุ่น ก็โอเคนะครับผมว่าไม่ไปต่อดีกว่านะครับก็พอประมาณนะพอได้นะครับไม่ได้รวยนะครับตามสเต็ปนะครับนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมวัยรุ่นก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกโรหวานเจี๊ยบ